สถานเดียวเองปีถ้าเราไม่เอาเรา
ตอนนี้เราเดินเข้าไปในสวนกล้วยแล้ว สวนกล้วยไม่ได้เข้ามาตัดหญ้าตั้งหลายอาทิตย์แล้วนะครับ
เฮ้ยหวานดูสิไอ้นี่มันสุกหรือยังเนี่ยมันจะล้มแล้ว
หญ้าขึ้นเต็มไปหมดเลย เดินก็ลำบาก
มันแก่จัดยังเอาไปเลย
อ้าว ต้นนี้ล้ม ต้นนี้ล้ม มัน ไอ้ต้นกล้วยที่มันล้มเนี่ยนะ
เนี่ย
โดยมากมักจะเป็นโรคนะครับ
มันแก่อีก
เป็นโรคเขาเรียกโรคตายพราย
นี่เหรอ
พอมันหักแล้วไม่ว่าจะแก่หรืออ่อนก็ต้องตัดอยู่ดี แต่ก็ยังดีหน่อยที่ต้นนี้ค่อนข้างจะแก่แล้วนะครับ ตอนนี้กำลังตัดหัวปลีนะฮะ
เอาไปทอดกรอบนะ
ที่จริงมันมีหลายหัวนะ แต่เราต้องการแค่ ประมาณ2หรือ3หัวเท่านั้นนะครับ เพราะว่า ต้องการจะเอาไปต้ม หรือจะเอาไปทอดจิ้มน้ำพริกกะปินะครับ
มีไหมดูที่ดูให้ทั่วไหนมาแล้ว
นอกจากมาดูหัวปลีมาดูกล้วยแล้วก็
ฮะ
มาดูมะม่วงด้วย
ต้นนี้แหละมีลูกที่มาตัดหญ้าก็เห็นอยู่ พรุ่งนี้
เนี่ยกล้วยพวกเนี้ย
มาเอาตรงนี้ก่อนเลย
พอมันหนัก
โอ้ยหวานมีไม้สำรองเปล่าวะเนี่ยจะล้มมาเนี่ย
มากๆเข้ามัน ต้นมันก็จะหักกลางนะมันมักจะเป็นชอบเป็นอย่างนี้นะกล้วยที่นี่
โอ้ยนี่ถือ นี่เครือใหญ่เฮ้ยหนัก
ก็มีคนมาคุยให้ฟังคนที่เขารู้นะก็บอกมันต้องโละนะโละออกหมดทั้งสวนเลยแล้วก็ปรับปรุงดินใหม่
อันนี้ดิ
ที่ดินเนี่ยจะต้องไม่มีเชื้อราเลยนะครับ
พอได้ไหมเนี่ยอันเนี้ย เอา ทำไมไม่ตัดปีซะติดเลยล่ะ
ก็อยากทำแบบนั้นเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้ทำตอนนี้ยังไม่มีโอกาสทำนะฮะ ก็ต้องอยู่อย่างนี้กันไปก่อน
อ๋อต้นพวงไม่ตาย ต้นพวงมันง่าย
ตัดหัวปลีมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ กำลังจะเดินกลับบ้าน
ต้นพวงง่ายไอ้ต้นกาแฟที่มันยาก
แต่ตอนกลับบ้านนี่มันต้องผ่าน
เดี๋ยวพรุ่งนี้
พวกต้นไม้ต่างๆต้นมะนาวอะไรเงี้ยนะ
รีบไปหาอะไรเอามะนาวเหรอลูกใหญ่นะ
คุณหวานเขาก็เลย คิดว่าตอนเย็นนี้เราจะ
เดือนอะไรหมดไม่หมดเดือนนี้ยิ่งเยอะยิ่งเยอะ
ตำน้ำพริก ก็เลยเก็บมะนาวไปด้วย
อ๋อ
เก็บมะนาวไปสักลูกสองลูกอะไรอย่างนี้
เนี่ยออกแล้ว
มะนาวต้นนี้มันเป็นต้นพันธุ์ใหญ่นะแล้วเอาลงดินด้วยมันก็เลยลูกใหญ่มากเลย
ตัดให้มันสั้นๆก็ดีออกช่อเอง
แต่น้ำมันเยอะนะ
มันเยอะ
เปลือกมันอาจ
เครือเนี่ยออกช่อเรื่อย
จะหนาสักหน่อยแต่น้ำเยอะนะครับ
ไม่พอ
ต้นไม้พวกเนี้ยบางทีเราก็ไม่ค่อยได้ดูไม่ค่อยได้คอยดูแลนะต้นตัวแมลงมันเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นไอ้ต้นไม้เล็กๆที่ปลูกใหม่ๆเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมาดูบ่อยๆเพราะว่าพวกตัวแมลงตัวหนอน อะไรพวกเนี้ยมันจะกินใบอ่อนหมดนะครับ แต่ช่วงนี้เราไม่ได้ใช้ยาเลยนะ มันก็มีหนอนมีแมลงลงมากิน ตลอด อันนี้ต้นส้มโอต้นส้มโอนี่ปลูกมานานแล้วนะฮะ เพิ่งจะมีลูกกันไม่กี่ปีนี้เองแล้วก็ไม่ดกหรอกครับ อย่างมากก็มี2 ลูก3 ลูก ปีหนึ่งนะครับ เนี่ย พวกฝรั่
จริงๆเราก็ซอยได้นะเนี่ยไอ้
งนี่
ต้นส้มโอเนี่ยซอยให้
พอโต พอจะลูกจะโตขึ้นมาได้สักหน่อยหนอนก็มันจะมาเจาะหมดนะ
ใบมันงอก โอ้ยฝรั่งไม่ได้มาห่อหนอนกินหมด
จริงๆถ้าเรารักษาเราดูแลได้นะฝรั่งนี่อร่อยมากเลย อันนี้มันเป็นพันธุ์ที่เขาเรียกว่าพันธุ์กิมจูนะครับ โดยมากไม่ค่อยได้กินกัน อันนี้หัวปลีนะหัวปลีที่ตัดมาได้2 หัวและ3 หัวเท่านั้นนะครับ จริงๆแล้วมันมีหลายหัวนะช่วงนี้นะ แต่เอามาแค่นี้พอเดี๋ยวตอนเย็นวันนี้เราจะตำน้ำพริกแล้วก็ต้มหัวปลีหรือไม่ก็ทอด เดี๋ยวต้องดูคุณหวานเขาจัดการอีกทีนะครับ สวัสดีครับ